เอาเรามาดูในข้อนี้ครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองบวกสองยกกำลังสามส่วนสองเห็นไหมครับ คูณด้วย สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองลบสองยกกำลังสามส่วนสอง พออ่านปุ๊บแล้วก็งงแต่ถ้ามองให้ดีๆนะครับมองให้ดีๆ เป็นไงครับ สองตัวนี้นะครับสองวงเล็บนี้เหมือนกันนะครับต่างกันที่อะไรครับต่างกันที่เครื่องหมาย นะครับมองให้เป็นระบบแบบนี้ ก็จะแก้ปัญหาได้นะครับ ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องเลขเรื่องอะไรต้องมองให้เป็นระบบนะครับ มาดูเลยครับว่าเราจะเริ่มยังไงกันดีนะครับเริ่มด้วยเริ่มด้วยอะไรก่อนดีครับ อ่าเริ่มด้วยอะไรก่อนดีครับ ตรงนี้ได้ไหมอ่าเอาตัวหน้าใช่ไหมครับคูณกับตัวหน้า เห็นไหมครับอืมเอาตัวหน้าคูณตัวหน้าดูซิว่าได้อะไรกันบ้างนะครับเอาตัวหน้าคูณตัวหน้า ดูว่าได้อะไรได้ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับคูณกับอะไรครับตามเส้นเลย สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับต่อไปอะไรครับ ตัวหลัง คูณกับตัวหลังใช่ไหมครับตัวหลังคูณกับตัวหลังเราจะได้อะไรครับ เราจะได้ สอง ยกกำลังสามส่วนสองเห็นไหมครับคูณกับอะไรครับ คูณกับสองยกกำลังสามส่วนสองนะครับเราตัวเลขลอกมาก่อนนะครับแล้วเครื่องหมายอะไรครับลบกับบวกได้เครื่องหมายเป็นลบเห็นไหมครับทำทีละขั้น ไม่ยากนะครับ สบายๆครับไม่มีอะไร นะครับ ต่อไปอะไรครับ เดี๋ยวเราเอาเป็นสีเขียวดีกว่าเนาะนั่น นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เอาใกล้คูณใกล้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไกลคูณไกลนะครับเสร็จที่ได้เอามาบวกกันนะครับ เป็นพจน์กลางนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับใกล้คูณใกล้เราเอา สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับเราเอาตัวเลขขึ้นก่อนนะครับ บวกด้วย สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเราเอาตัวเลขเสร็จแล้วก็ x แล้วก็อะไรครับ คูณกับอะไรครับ คูณกับอะไร คูณกับอะไรครับสองยกกำลังสามส่วนสองเห็นไหมครับ อ่า ต่อมาอะไรครับต่อมาอะไรครับ เหมือนเดิม สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับบวกกับ อ่าเครื่องหมายเครื่องหมายเครื่องหมายอันตัวต่อไปนี้เป็นอะไรครับเป็นลบนะ ในตัวไกลนะครับก็คืออะไรนะครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับเครื่องหมายเป็น คูณกับอะไรครับคูณกับสองยกกำลังสามส่วนสองนะครับคูณกับสองยกกำลังสาม ส่วนสองนะครับตรงนี้ต้องเขียนให้ชัดๆนะครับยกกำลังสามส่วนสองแล้วทำไมครับเครื่องหมายเป็นอะไรครับ ลบกับบวกก็เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบนะเห็นไหมครับ ลบกับบวกนี่ก็เป็นเครื่องหมายลบ นะเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ไปทีละขั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อ สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองกับ สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับมันมีสาม กับมี x เห็นไหมครับตัวเลขก่อนสาม สามเป็นเก้า สามคูณสามได้เก้ามันคูณกันอยู่ใช่ไหมครับเอาตัวเลขคูณตัวเลขแล้วก็ x ดำเนินการกับ x นะครับ x เป็นไง x คูณกันฐานฐานเดียวกันก็คือ x เอามาทำไมครับกำลังเอามาบวกกันเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวเลขกับส่วนของตัวเลข x กับส่วนของ x นะครับต่อไปตัวนี้ ตัวไหนครับตัวตัดถัดไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับบวกด้วยอะไร นะครับนะก็ต้องเป็นสามอะไรครับ สาม คูณด้วยสองยกกำลังสามส่วนสองนะครับ นะครับ สองยกกำลังสามส่วนสอง x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ ลบกับอะไร ลบกับสามคูณยกกำลังสองยกกำลังสามส่วนสองนะครับเห็นไหมครับเรียงให้มันเรียบร้อยก็จะอ่านง่ายหนึ่ง x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนนะเอาตัวนี้ก่อน คูณกันอันนี้ลบด้วยอะไรครับลบด้วยสอง สองฐานเดียวกันนะครับคูณกันเห็นไหมครับเลขยกกำลังฐานเดียวกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันก็คือสามส่วนสองบวก สามส่วนสอง เห็นไหมครับหลักเดิมเลย ตรงนี้ตรงนี้อะไรครับ ตรงนี้เราเห็นแล้ว มันเหมือนกันเปียบๆเลยไหมครับเหมือนกันเปียบๆเครื่องหมายต่างกันเพราะฉะนั้นตัดไปได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับตัดไปได้เลยปึ๊บปึ๊บนะ นะบวกลบกันแล้วได้ศูนย์ถูกไหมครับ ตอนนี้ก็จะเหลือหัวกับท้าย นะง่ายๆนะ เห็นไหมครับเหลือหัวกับท้าย เอาเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับหัวกับท้าย อันนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ เก้า x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้เท่าไหร่ครับได้เป็นสองส่วนสองนะฐานเท่ากันข้างบนก็บวกกันได้เลยนะครับอันนี้บวกศูนย์ไม่ต้องเอามาคิดแล้วนะ ต่อไปก็เป็นลบลบเท่าไหร่ครับลบสอง สองอะไรครับ สองข้างล่างเป็นสองนะครับส่วนเป็นสองข้างบนเป็นสามบวกสามได้หกใช่ไหมสามบวกสามได้หกนะ โอเคไหมคราวนี้เราลองตัดซิจะได้น้อยๆลงหน่อยสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้อะไรครับ เราจะได้อะไร เก้า x นะลบลบเท่าไหร่ครับลบสองยกกำลังสาม อ่าเรียบร้อยไหม เรียบร้อยเป็นคำตอบ เห็นไหมครับทำไปทีละขั้นนะครับจะได้ไม่งง นะครับ โอเคไหมครับ